Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ และพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ปิดตาแต่งหน้า
ปิดตาแต่งหน้า Beauty Brianna <laughs> ปิดตาแต่งหน้าให้พี่เคสนะคะ
ได้ไหมเอาผมเก็บเอาผมก่อน
ได้ค่ะ เลขอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เลขอะไร
หนึ่ง
ผิด โอเค เริ่ม อ่ะ
หน้าอยู่ไหนเนี่ย
หน้าอยู่ข้างบน เออ ตรงนั้นน่ะ ถูกแล้ว
อันนี้ไหม
อย่าพึ่งครับ
โอเค ต่อไป
ทำไมมันเร็วจังเลย
ต่อไปคะ
นี่
ไง
ต่อไปเอาอะไรดีคะ เอาปัดปัด
Eyebrow
เอาปัดแก้มก่อน เคสเปิดก่อน เอฟนี่อยู่นี่ อยู่นี่ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อย ซ้าย
ปากแล้ว
นั่นแหละ
ไง ต่อไปนี้
ต่อไปเขียนคิ้ว
เอ้ย ต้องเอาไออันหนึ่งที่มันเยอะๆก่อน หนูว่าเขียนคิ้วก่อนดีกว่า
เขียนคิ้วอ่ะ เขียนได้ดีนะอย่าโดนตาพี่เขียนนะ
นี้ไหม
นี่เขียนคิ้ว
เอาลิปสติกมา
มันไม่ตรงโอ๊ยเจ็บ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 
อ่าอ่าถูก
ถูกเลย
เอ้ยมันต้องลงมาใส่ไม่ระวังจิ้มตาโอเคต่อไปลิปสติกแล้วก็บี เดี๋ยวก่อนเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอืมเราจมูกแต่งไปค่ะปิดได้แล้วลงมาหน่อยไปอีกด้าน
พี่เขียนนะ ขอยัง
ยังค่ะ ขอลิปสติกอีกนิดนึง
ลิปสติกนิดนึงค่ะ
นี่ไม่ใช่ นี่เคสเปิดให้ อ่ะอ่ะอ๋อ
อืมขอหน่อย โอเค ขอหน้าหน่อยค่ะ
วีพี่แกมีเขียนหรือเปล่าเนี่ยฮะ วีเดี๋ยวมันล้างไม่ออกเนี่ยฮะ
มาตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ดูดูผมดูดูครับอันนี้อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยโอเค
กาเลอร์หันมา
ตาพี่เคสแต่งหน้าให้สกายเลอร์
ได้ย กับใบนี้
โอเค
ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ จี ซี อันนี้กับอันนี้กับอันนี้
เอาไปเอาผมขึ้นให้หน่อย
โอ้โห คิ้วอยู่สูงดีมากเลย <laughs> สวยมาก
เอ้ยไม่ใช่หล่อมากนะคะ
ขอคิ้วอีกอันนึงเลยค่ะ
คิ้วอีกอันนึง
ให้เขียน
นะ ดูมัน mustache
เออ อยากได้มัสแตชใช่ไหม
ใช่
แต่เราอยากได้หนวดพี่เคสโอ้ย
ดู
โอเค ต่อไปลิปสติกค่ะ
ลิปสติกไม่เป็นไรครับ
เอานั่งดีๆครับ
เดี๋ยวพี่บีเออเดี๋ยวพี่ จุดตรงนี้ด้วย ทำไมลิปลิปสติกมัน
ปากสูงดีเนอะ ทำปากด้วยสิคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
คิ้ว ลงมา ปากน้องสิลูก
อย่าไป
อ่าหันให้พี่เคสดีๆ พี่เคสมองไม่เห็น ถ้าไม่หันให้ดีๆเอาปากก่อนเอาปาก
เออมันมันห้ามมองไม่ใช่เหรอแม่
เอ้ยหมายถึงว่าหันไปให้พี่เคสเขาแต่งดีๆไง
เอาลิ้นเข้าไปสิ
ไหนปากปาก
ใช่ลิ้นไหมน่ะ
ลงหน่อยพี่เกดลงหน่อย
ใช่ลิ้นที่ไหนแล้วจมูก
อ่ะพี่เกดลงหน่อยลงหน่อย
ถ้าปากหน่อย ลงลงหน่อย
อ๋ออยู่นี่
ไม่ใช่ลงอีกลงอีกลงอีกอีกลงอีกเออตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่แล้วไปแค่รู้ว่าเป็นค้างแน่โอเคเสร็จแล้ว เปิดตานะ เห็นเปิดนะ จะมาเชื่อ
ลิปสติกใช้หมดเลยนะคะ
โอ้โอ้พี่ตอนแรกไม่เคยรู้ว่า
ขอดูหน้าสกายแล้วหน่อย โอ้โหโหดร้ายมาก
พี่ เคนต้องผ่าตรงนี้
นั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
อะไรนะอะไรนะ
เออหนูยังไม่ได้ทำอันนี้ให้พี่เคสเลย
ไม่เป็นไร
No, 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 no. ลองดมดูดู
ตรงนี้เขาก็แต่งกันอยู่เหมือนกันนะคะ
โอเค พี่เคสพอแล้วปิดให้หน่อย โอเค
ดูได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
ขอให้มันมีหนวดนะคะ
โอ้ยฉันไม่มีเครื่องล้างสำอางนะ ที่ล้างสำอางฉันไม่ได้เอามานะเธอ เอาให้สวยนะไม่สวย
นี่ขอทำลิปสติกหน่อย อ่ะ ทำไม
โดนลุม ผู้ใหญ่โดนเด็กลุม
ไอ้สัส พอแล้ว โอเค
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย